นั่นไงเฮียจริงด้วย
นั่นไง
เฮียคนเล่นยากมาหยันเยอะจัง วะ
I don't have much time, so listen closely.
กล่อง
เราต้อง
This is
ฟ้า
ปรับตัวแล้วว่ะพี่
มา
Professor Ray Nobi.
เฮ้ย เมืองนี้กล่องเยอะไม่ใช่หรือ
The following are steps to be taken in order to dispel the Kadarian demon.
คนเล่นหญ้าเยอะมากเลยว่ะชิบหาย แล้ว หญ้าฮอตเกินไป แล้ว
Deviate from them at your own
จะเริ่ม
เฮ้ยกล่องฟ้า
risk.
ฮอตละ
สองกล่อง
เฮียต้องเอาจริง
เฮ้ยลัมเบอร์แจ็ควะโอ้ไม่ใช่เว้ย
แจ็ค
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ะต้า
แจ็คแจ็คแจ็คลัมเบอร์แจ็ค
Search nearby for pieces of my map.
ไหน
ติ๊ก
It
นี่ตรง
แล้ว
contains the location of the items
นี้ตรงนี้ตรงนี้ตรง นี้พี่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
required to banish the demon.
เป็นคนละ อันกันนี่หว่า
กล่องสองกล่อง
กูมันอันเล็กว่ะ
ใช่
โอเค
แต่สีม่วงแล้วเก็บไปก่อนก็ได้นะไอ้หนุ่ม
ใช่แล้วกัน
มีสองกล่องใช่ไหมกล่องฟ้า
ใช่
โหตรงนี้กล่องเยอะ
ใช่
สวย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 
ลูโม่พี่ลูโม่
ผมเอาเฟียเลยนะ
เปิดได้ดีนะ
ไม่เอาดีกว่าลูโม่ไปยัง
เล่นเกมเร็วเลยเฮียถ้าไอ้ตัวนี้ตึงอ่ะถ้ามึงอย่างว่าดิ
มึง เฮ้ยข้างบนข้างบนมีอีก เดี๋ยวกูเปิดให้ข้างบนอ่ะ
ไอ้ตรงไอ้เนี่ยมีชัวร์ๆแน่ๆสถานีรถไฟอ่ะ
ของขาวของขาว
I shouldn't have too many
มีปะเออฝั่งนั้นอ่ะฝั่งนั้นอ่ะ
โอเคเรนเจอร์เต็ม เน้นเร็วแล้วมาเถอะ เดี๋ยวนี้ผีมันตึงทุกตาเลยเฮ้ยขอไมเบส
This'll work.
เอาเลย เฮ้ย
ได้ลืมเก็บกล่องตรงไอ้นี่นะ
ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ปะแจ็ค
ทาง
ไม่มีอะไรใช่ไหม โกดังเมื่อกี้ไม่มีอะไรใช่ปะ
ไม่มีอะไรไม่มี เออ กูไม่ได้ยินเสียง
ต้องการกล่องกันนั่นแหละตอนนี้
เฮ้ยนี่ไง
ดูเลเวลมาด้วยนะถ้าเกิดว่ามันเลเวลนิดๆนึงที่นี่มันมาหาเราแน่นอน ตรงนี้มีกล่องฟ้าไอ้หนึ่งกล่อง
กล่อง
โอเคสวยเลย
กล่องไฟกล่องกล่องฟ้าอีกสอง
สวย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 
กี่กล่องเลยบนเนี้ย
จริงจังเกมมิ่งนะ
If I'm still alive,
น้องๆ
มาจริงจังจริงจัง
feel that one tomorrow.
เชี่ย
รวบตึงรวบตึง
Is it bad I want another one of those?
กล่องฟ้าเรียงเป็นระนาบเดียวกัน
เจอหน้าไม้บอกกูนะ
ผมขอแค่ hunter ก็พออ่ะผม
ครับกล่อง
stun มัน stun มันได้รัวๆอะ
เฟียผมตันละ
ฮะ เยี่ยมไปเลยนี่ต้า
ไอ้ต้ามันอัพอะไรก่อนวะ
เมลือกูได้ละไอ้หนุ่ม
อัพเฟียเหรอ
พี่ต้องเอาเฟียพี่ต้องสู้อ่ะมันเอาพี่แน่
ไปมุฟแผนที่อยู่ไหน
เฮียอะไรสัตว์
นี่ไงข้างหน้าข้างหน้า
ติ๊กละมาส้ม
โอเค
มาร์คส้มงั้นเหรอไป
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
เวลมันไม่ขยับนะเวลมันไม่ขยับนะ
180
หาเราแน่
มันหาเราดิถ้างั้นอะ วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆหลังนี้น่าจะมีป่ะกล่อง
เฮีย
ติดที่อะไรวะ
ไม่มีเสียง
วันนี้วันดีเดือดว่ะ
ติดเปรตอะไรวะ
วันนี้เดือดชิบหาย
น้อง
เจอตึงเจอตึง
ไม่เหมือนวันแรกที่กูมาเล่นเลย
perk แน่นอะเอาง่ายๆเลยคือแบบ perk แน่นหมดอะที่เจออะ
พอกูมาไก่ต้ามาทีมสี่เอ้ยเฮียนิ่มจังวะ อะไรเงี้ย ขนาดตอนนี้
พอนิ่มแล้วมันเปื่อยไอ้อะ ไม่เล้าอะ
ใช่
คืนนี้แบบมึงต้องทำเวลาด้วยต้องอะไร
โลกผมตันแล้วนะ
It's not much, but I have some light over here.
นี่แป๊บนึง
ตอนนี้พยายามจะแยกเดี่ยวนะวันนี้
มาหากูแล้วไอ้สัส
มันเอาแน่
เวล 4แล้วนะก็ขึ้นอยู่นี่
กูตัวกู
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เปลี่ยนใจแล้วมั้ง
ฮะ
โหเฮีย
ตรงมึงเหลือต่อ
นั่นไงสิงแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาสิงตัวผม
มาแล้ว อะไรไม่น่ากูหมด
ยิงหัวไป
กล่องทองของผม
ความแม่นของกู ที่ได้มาจากตั้งแต่ยังสมัยเด็ก
ผมเจอกล่องทองนะ
ติ๊กไว้อ๋อข้างล่างเหรอ
กล่องทองเลยเหรอ
อืม
ต้องไปพี่ต้องไป งั้นเดี๋ยวเอาแผนที่นี้ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวกูหยิบให้มันที่อ่ะ
โอเค
เก็บกล่องนี้นะเจกล่องฟ้า
ฮะ
กล่องฟ้าตรงนี้ mark ไว้ให้ไม่ได้ mark อะไร เก็บแบบว่าลงไปหาต้าเลยกล่องทอง
เฮ้ยกับดัก
Your group has found the
รวบตึงรวบตึง
เกื อบ
first hidden piece of the map.
รวบตึง
ไหนกล่องฟ้าวะ
เอาไปเลยพี่
เฮ้ยยากูเอายาก่อน
And find another.
ขอยาติดกระป๋อง
กล่องฟ้าตรงนั้นเหรอ
ใช่ตรงกูติ๊กโอ้ยเฮีย
ไม่
ไปพี่มาพี่มาเลยพี่มาโดนเลยผมมาเข้าละ
รับหน่อยต่อ
มาม่า
Kinda takes the edge off.
แม่งจะเอาตัวบางเว้ย
พี่จะไปเอากล่องทองไหมเดี๋ยวผมวิ่งไปมาม่าเอง
เออไปเอาของทองก่อนมาต่อ
ไปเดี๋ยวพี่ลงไปเอาของเฮ้ยรอด้วยรอด้วย
เพราะว่ามันยังไม่เห็นผมนี่ผมเล่นแยกอยู่อ่ะ
ใช่แยก
กูไปเก็บยามา
ได้
ปีกไปเลยปีกไปเลย
โก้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 
มันโฟกัสเราสามคนอยู่
ใช่ น่าจะ
เฮ้ย
ไอ้ที่
ตามเรายาว
เจอผมพี่มันเจอผม
นี่ เอาเจอแล้วเหรอ
พี่มาละไปไหมไปไหม
ๆหายแล้ว ส่งคนไปช่วยไหม
ต้องมาพี่ต้องมา
มึงไปเอา
พี่เอาลงไปพี่เอาลงไป
เจมึงแยกไปช่วยใช่ไหมหรือยังไง
เออก็ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันลงรั้วตามมาอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ขวามือไอ้ใต้ตรงนั้น
แล้วเก็บกล่องแป๊บเดียวนะ แล้วพอ skill เต็มแล้วเดี๋ยวกูไปแทงให้สลับกัน
แล้วกูจะไปเจอกล่องไหมเนี่ยไอ้เหี้ยอันนี้
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมมาให้
กล่องผมยังติ๊กอยู่
เหี้ยเฮ้ยรถ จอดสภาพรถนี่
โหไม่ได้ว่ะ
กูจะโดนกูจะนี่นะกูจะกลัวนะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรมันอยู่นู่น
เออชิบหายต้าตายตายตาย
อาต้ามาก่อนเดี๋ยว
ตายตายตาย
ผมจะวิ่งขึ้นไปเอากล่องข้างบน
นี่มาให้
ไอ้ต้ารถตรงนี้กูทิ้งไว้มึงเห็นไหมมึงใช้รถคันนี้ไปเลย
โอเคพี่
กูจะวิ่งไปเอากล่องทอง
อ่ะมาละ
รถ
กูโดนสิงไอ้สัตว์ ยิงปืนกูทิ้งไอ้เหี้ยโอ้โห
ไปไหนอะ
ไหลแม็กเลย
รู้ว่าไปหาพี่เจเลยพี่
นี้เราไปไหน
โอ้มันยิงมันเผากระสุนกูเร็วมากนะเนี่ย
พี่ไปเอากล่องทองใช่ไหม
เดี๋ยวกูไปเอามึงขับไปเลยต้า
กล่องทองอยู่ตรงติ๊กโอเค
แบบ
ติ๊กยังอยู่นี่ใช่ไหม
นี่ไงอยู่กับเพื่อน
พี่ไปพี่เออพี่มาหาต้าเลยเดี๋ยวผมอยู่พี่เจ
ตรงสะพานนี่เหรอใช่ป่ะของทองอ่ะ
ใช่พี่ใช่พี่
ให้กูต้องไปมาไหนต่อเนี่ยมาร์กอะ
มีกล่องขาวตรงนั้นด้วยตรง mark
I shouldn't have too many more of those.
กล่องขาวตรงสะพานเอ้ยตรงกล่องขาวตรงหลังบ้าน
เหี้ยอะไรวะ
ผมติ๊กแป๊บ
หลังบ้านตรงนี้ได้เลยนี่ไง
ไปต่อไป
หลังบ้านเนี้ยติ๊กแล้ว
หายแล้ว
พี่มาหา
บ้านเราเหรอ นี่ไงตรง เนี้ย
If I'm still alive,
ต่อหลังนี้
I'm gonna feel that one tomorrow.
เออนี่ไงฮันติ้งมา สตาร์ทไม่ได้รัวๆแล้วตอนนี้
ปา เฮียแม่งยิงกระสุนกูแบบแป๊บเดียวหายหมดแม็กอะ เฮียนี่แหละข้อเสียเออ
ล็อกกันเหรอ แล้วมีใครไปมาม่ายัง
เมื่อ กี้ตาหน้ายิงให้ใช่ปะ
ผมมาม่าแล้วแต่ผมหาไม่เจอแมปอะ
เมื่อกี้ตาหน้ายิงให้ไม่งั้นแม่งเอากูหมดแม็กอะสัตว์ไม่เหลือไว้ยิงอะ
เป็นไงได้ผมช่วย
ตาไอต่อต้องมารถเฟีย
เฮ้ยเฮียต้องใช้หมด
ได้พี่ได้พี่ ข้างหน้านี่เลยพี่ข้างหน้าพี่
โอ้โห เฮียสะดุ้งเลย
จุดให้กูหน่อยจุดให้กูหน่อยเก็บกระสุนก่อน กระสุนกูจะหมดแม็กเอาไอ้เหี้ยให้มันสิงเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อเรียกครับพี่ก็ถูกไหม25 นัด
ให้มันยิงไงไอ้สัตว์
อ๋อมาม่ามันมีเมืองด้านบนด้วยนี่หว่า
เจอยังอ่ะต้า
ยัง
ปะ
กูไปเสริมดีกว่าเฮียเดี๋ยวมึงโดน
มันน่าจะอยู่โซนบนมาม่า
ต่อ
ผมมีรถสองคันพี่แม่งสิงรถผมคันหนึ่งไป
รถยังไงก็จุกได้เนาะสลับขึ้นไปมาเอามาก๊อตปะล่ะเอาจอดไว้ข้างๆกันอะ
อยู่ผมอยู่ผม
เป็นเกียร์เลยอะ
มันก็ดู damage อยู่นะพี่ถ้ามันตีอ่ะ
สายสิงไม่ถูกใจสิ่งนี้
สายสิ่งไม่ถูกใจอย่างนี้ เพิ่งได้ชิ้นส่วนแรก
นี่พี่เนี่ย บ้านของ
เนี่ยวะ
พาโบมันเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้โห
เหรอ
แล้วคือ map มันอยู่ละชั้นใต้ดินอ่ะผมน่าจะโดนนะอย่างเงี้ย
ใช่ กำลังไปช่วย
ห้องตันใช่ไหม
ใช่ห้องตัน
เฮียถ้ามันเสกมอนมาเดี๋ยวใจเย็นก่อนรอเพื่อนไปก่อนก็ได้ถ้า
Survivors have collected another portion of the
งั้นนะ เอากดแล้วเหรอชิบหายละ
ผมเก็บกดแล้ว
admirable effort, but
ผมรีบขึ้น
there is still much to be done.
ใช่ใช่มันจะเสกดาบผมแล้วขึ้นทัน
เออกูมาละมันเล่นสไตล์นี้อยู่แล้ว
ผม emote รอผม emote รอพี่มา
กู
แล้ว
ช่วยหน่อย
มา
มาแล้ว
แล้ว
มันเฟียมันออกจากสิง
มาสิงมาสิงมาสิง
นี่ อยู่นี่อยู่นี่
เออไปดิเออ
ตาย สัตว์มาแล้วไอ้เหี้ย
ผมวางฮิว มันน่าจะเหลือยาโล่อยู่นะข้างล่างอ่ะใครจะลงไปเก็บไหมผมไม่อยากลงไปว่ะ
พลพวก พี่เอง
แล้วผมไป cover
เหลือโล่ แต่ไม่เหลือยา
มันจะสิงผมนะผมหอกทองนะพี่ สิงแล้วสิงแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหปืนกล
รถกูก็ปืนกลเหมือนกันไอสัตว์มาดิ
ไป <laughs>
ปามามูฟเถอะ
เฮ้ย
เราต้องลบไปสองคันอ่ะกันเผื่อมันสิงเลย
ไฟ tower
ใช่ไปไฟ tower ไฟ tower
Fire tower Fire tower อยู่ไหนวะ N
ใช่ขึ้นเนินไป ขับไปดีไว้ต่อ
ไปรถคุณปู่
มันเร็วทันใจดีว่ะไอ้เหี้ยปืนเนี่ยปักหลุดเลย แต่ถ้ามันได้สิงกูมันก็ปอปักล่วง <laughs> กูใช้ปืนสีนี่แหละโอเคแล้วไอ้เหี้ยถนอมเพื่อนหน่อยไอ้สัตว์แม่ง
<laughs>
ยิงแรงไอ้เหี้ย ยิงใส่เพื่อนก็แรงเหมือนกันน่ะ
ดาวสองคมง่าย
ตอนนี้ไอ้เหี้ยแจ็คสเตลอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเหี้ยอะไรกูขับตามไปใต้อยู่กูก็วางโค้ง
เรียบร้อยไอ้เหี้ยต่อเฮ้ยโอ้ยผีมันช่วย
ๆไม่เป็นไรพี่ผม God Diver ต้องเชื่อใจในตัวผม
ผีมันช่วยผีมันตบไปสัตว์แล้วก็
<laughs> ผมบอกแล้ว God Diver
แม่งเลเวล8เองไม่รู้จะฟังกับใครแล้วดิ
ขึ้นรถหมดอ่ะแม่งขึ้นรถผมแม่งสิงรถผมไปอีกคันหนึ่งเลยอ่ะจอดอยู่ข้างๆกันอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
ตรงนี้ไม่มีอ่ะ
มีกล่อง ต่อมันมาหาเราต่อ
โอเคพี่เรียบไป
ผมตรงไป Fire tower ให้ตัวผม skill ไม่สำคัญ
เฮ้ยมันเอาผมพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจูบบ้าน
ผมก่อน
อะไรอะไรกูจูบบ้าน ให้มองใส่ใครอะ
เฮ้ยต่อ
ต้าก่อยาแน่นไหม
นี่ กล่องฟ้าสองกล่อง
ยาพอสมควรพี่ยา7 โล 5
ก็ เมืองนี้ใช่ไหมที่เฮ้ยนี่พี่ขอยา
ใช่ใช่พี่ขับรถหาเลยไม่
เวยอะไรไอ้
ไป
ต้องลง
สัตว์ เปิดดิเปิดดิ
ออกฟ้าออกฟ้าพี่
กล่องฟ้าสองกล่อง โดนสแกร์
พี่หาฝั่งนู้นเดี๋ยวผมหาฝั่งนี้ขับรถ หา
Surprisingly tasty and energizing.
ได้
เอาพี่เอาพี่เอาพี่
ต่อกูขึ้นรถต่อเดี๋ยวมันจะสิงกู
โอเคพี่ไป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 พี่ไปพี่ไป
มันสิงกูแน่กูต้องไปรถเฟียก่อน มันเอากูแน่ปืนกูรัวขนาดเนี้ยเป็นสแนเลย
นี่พี่จอดตรงนี้
แป๊บแป๊บแป๊บข้างหน้ามี
มาจากไหนวะ
เออพี่เดี๋ยวผมลงไปจุดให้
ต้าพี่ไม่เห็นเลยวะเมืองที่นี่มันใหญ่ขนาดไหนวะ
ผมลงกำลังลงไปโซนล่างอาจจะอยู่แถวผม
เดี๋ยวผมจุดให้พี่พี่รอไว้
ได้ได้
Just keep breathing. Just keep breathing.
วายสิงก็ไม่ได้ลาก็ไม่ได้
It'll do, I suppose.
มันมีบั๊กไอ้นี่ด้วยนะเว้ยต้าแบบแมปไม่เกิดอะไอ้ตกใจเครื่องหมายตกใจอะ
เจอละผมเจอละ
โอ้ย
โอเค
ผมเอารถเข้ามาจอดในอู่เลย
เก็บกระสุนไว้ให้เจดีกว่า
ไม่โดน
The final piece has been collected, making the map whole again and revealing the
<laughs> เจอกันที่ไหน
ควบบอกควบ
whereabouts of the
ดี
หรอ
Kandarian dagger
เจอ
ตาย
and
กันที่ดาบนะเจอกันที่
ตายตาย
piece of the Necronomicon.
ดาบนะขับรถกันไปคนละคันเลย
เออ ได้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 
ได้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 
ไปต่อ
เฮีย
ไปเลยไปเลยไปเลย
Oh, Father, what were we thinking?
เยี่ย เฮ้ยกล่องกระสุนก่อน
เอากระสุน
หยุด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 กระสุนมันมาเมื่อกี้5 นัดไปไป go go ผีแม่งโฟกัสกูใหญ่เลยจะเอาจะสิ่งกูยิงไงต่อเว้ยกูรู้เลย
ไม่ได้วะ
ในหัวมันอะ กูอ่านขาดเลยอะ
ไปให้กันพี่ให้กัน ไป
มาตามกูอยู่มาตามกูอยู่มึงเปิดเลยมึงเปิดเลย
เอ้ ยมันจะเอาไม่ได้วะ
ไอ้ต่อครับแผนขับรถเล่นแผนขับรถเล่น
เลยรถ
ไม่ขับรถเล่นโอเค
ให้สองคนนั้นจุดไปก่อนแล้วแผนขับรถเล่น ตามมันจะเอา
ดีกว่าวะคิวแน่นละ
ดีเสียงอะไรอะไรเงี้ย
จะเอาให้ได้เลยวะ
ไอ้ต้าไปแผนที่ก่อนหรือว่าไปดาบก่อนอะเองอะ
ดาบใช่ไหม
ผมจะไป ได้หมดเลยพี่ผมกำลังหารถคันใหม่
อุ้ยน้ำมันหมดน้ำมันหมด
โอเค
ดาบดีกว่าไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำมันหมดน้ำมันหมดน้ำมันหมด
กู <laughs> เฮ้ยมันตามเราอยู่
อุ้ยน้ำมันหมดน้ำมันหมดอุ้ยน้ำมันหมดอุ้ยน้ำมัน
ขับเล่นไปขับเล่นไปเออชิวชิวกินลมไหม
อุ้ยรถชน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 
ชิวชิวกินลมกินลม
เสกสิเสกสิ ไม่เสกวะ เดี๋ยวเขารู้อ่ะเขารู้อ่ะ อุ้ยอุ้ยชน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 
เสียงมันยังอยู่น่ะ
พี่รถชมวิวอ่ะพี่เอาเอา
ก็เดี๋ยวมันก็น่าจะลำดับเป็นอ่ะมันน่าจะไม่ตามเกมมาหรอก เฮ้ยมัน summon เมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้ว มันตามเราอยู่จริง
เอาอุ้ยรถเอ้ยรถพังรถพังรถพังว่ะผีรถพังว่ะ
ดูแจ็คไก่ต้าดิเออกำลังไปดาบทั้งนั้นอ่ะสองคนนั้นอ่ะ ไอ้แจ็คเปิดก่อนเลยเหรอ
รถเสียรถเสีย
เออกูมาดาบ
ไอ้แจ็คเปิดเลยเหรอ
อุ้ยรถเสียรถเสีย
ไอ้ต่อกลับไปใกล้ดาบหน่อยกลับไปใกล้ดาบหน่อยเผื่อ cover แจ็ค
ได้พี่ได้พี่
ไอ้แจ็คเปิดน่าจะไปเอาไอ้แจ็คเลยอ่ะ
ผมขับไปดาบอยู่ผมขับไปดาบอยู่
ลงที่ดาบเลยนะไอ้แจ็คเปิดก่อนสัก2
ไงมัน
นาทีป่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ตามไปแล้วบอกนะ
สะดุ้ง
อุ้ยรถเสียรถเสียรถเสีย
กี่นาที
They've
สวย
ก็มา
activated the Kandarian Devil.
มันไม่ตามเราแล้วอ่ะตอนเนี้ยกูไม่ได้ยิน เสียงไล่ต่อไ
All manner of evil
โอเค
ปหาแจ็คเลย
spirits will sense their imminent doom
งั้นไปหาพี่แจ็คเลย
เดี๋ยวมันจะล่วงซะ
and attack accordingly.
กระดาษอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เฮ้ยรถเฟียก่อนต่อ
มีข้างหน้ามีข้างหน้านี่
ผมจุดให้ผมจุดให้
จุดให้หน่อย
ตัวละ2 เม็ดเท่านั้นน่ะ
เออจอด กูรอลงตอนนี้
เฮ้ยมันซัมมอนมาแล้ว
ผมขึ้นบนรถก่อนดีกว่า
กูจุดให้กูจุดให้กูจุดให้
ได้
เฮ้ยบอสมาหากูไอ้เหี้ย
มาหาแล้ว
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยโดนจับดูดนม
กูไปแล้วนะ
เหี้ยแล้วมันตดใส่กูด้วยเหี้ย
ไปเลยไปเลย
กำไปกำไปกำไป
แจ็ ค แจ็
กำไป
ค แจ็ค
บีบแต่กดแล้วว่าเจบีบแต่กดเลย
ไปผมโอเคผมบัฟปืน
สองสองสอง
เออยิงหัว
ฮะ
กดเลขสองกดเลขสองกดเลขสอง
โคตรเร็ว
ตายตายตาย
<laughs>
หมดแม็ก
เยี่ยโคตรเร็ว
ลงต้นไม้นะลงต้นไม้นะ
ไอสัตว์มาดิเหี้ย ก่อนมันสุดอ่ะ
เฮ้ยสิง
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
นี่
อืม
กูเอามึงตายจะเอาใช้ปืนกูเหรอ
เยี่ยโคตรเร็ว
มียาหล่นตามพื้นด้วยนะดูดีๆ
กูใส่แม่งหมดแม็กอะมาดิ
ไอ้ซ่าเอากรอบไปบัฟดิอ่ะยาให้ทิ้งให้หนึ่งถือว่าพอแล้ว
แม่งไอสัตว์จะเอากู
ได้ได้
เฮ้ยเฮียอะไรวะ
โอ้ยโอ้เฟียสองเลยเหรอ
โอเค
ไหวปะล่ะ
แต่ว่าเฟียมันตันแล้วอ่ะดูดิขึ้นมานิดเดียวเอง
โหมันเล่นเป็นนะเนี่ยมันบัฟด้วยนะ
อืม
บัฟอะไร
ไป
ติดสตันแป๊บเดียวอ่ะ
หัวแดงๆอ่ะหัวแดงๆคือมันบัฟ เข้าใจปะ
อ๋อ
skill มันอ่ะน่าจะอืดขึ้นตีแรงขึ้นอะไรอย่างงี้เปล่าไม่รู้อ่ะ
โอ้โหวันตีทีเดียวตาย
เอ้าพี่เราลืมเปิด
เอ้าเดี๋ยวเปิด
เอา
เปิดแล้วเปิดไป
ไม่ใช่เหรอ
เปิดแล้วนี่โอ้มัน
แล้วนะ
bug ว่ะเรายืนอยู่นี้
Collection of the Kandarian Devil
ตลอดเลยนะ
โอ้กูว่าแล้วเหมือนรอบนั้น
has begun.
ใช่
เลยที่เราทำ2
This represents a grave
รอบ เนาะ
เออมัน bug ว่ะโอ้ยอย่างงี้ผีฟาร์มเวลสบายน่ะช่วงนี้ผียิ้มเลยน่ะ
threat to the Evil Dead. Be prepared to do battle.
เฮ้ยกูใช้ดาบเหรอ
แสดงว่าเราต้องสังเกตดีๆแล้วพี่ตอนเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีใครใช้นี้เปล่า hand axe แบบสีม่วงนะ
ผมใช้หอกทองอยู่
โอ้โหเฮียแรงว่ะ เฮียตาไอสัตว์แรงที่บ่าย
<laughs>
ยุ่ยเลย
เฮ้ยเฮียก็ส้นตีน
แหม เห็นกูเล่นรถคงจะดีอยากเล่นมั่งอะดีไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้วกว่ะ อีโมอยู่จ้าอีโมอยู่จ้าอีโมอยู่
เนี่ย perk มันแน่นนะเนี่ยโหกูยิง
โบ
State police, get back in the
กูจะช่วยเพื่อนแหละแบบเพื่อนมันนัวอยู่ไงดูดิ
หอกผมมันสตันโคตรไวเลย
โอเคช่วยได้แค่นี้แหละ
เออ
สตันเร็ว
Cover me, I'm reloading.
แล้วมันเร็วด้วยอ่ะมันแทงเร็วมากอ่ะมันเฮ้ยรถ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันขับมาชนกูอีกแล้ว
มันที่มันเลเวล13เพราะเราไม่จ่ายเลเวลให้มันเลยไง
อีโมดไปต้องทุบ
มาเด เจอกูใส่มีใครเก็บแผนกันไหมกงมะ เฮ้ย
ทีเดียวตายเฮ้ยแรงเกิน
เออ
หลบนะหลบนะ
อุ้ยมันโดดว่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งเอาเรื่องนะ
เรียบร้อยว่ะ
นิ่ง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 มึงนิ่งนิ่งไว้เฮ้ยกูโดนสิงกูโดนสิง
มี handgun เปล่าใครมี handgun เปล่า
พยายาม
มันจะไม่ได้สิงมึงหรอก
เรียบร้อย
โอ้โห
<laughs> ปัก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 เรียบร้อยเลย
ไอ้เหี้ย เกินไปเจ
เกินปุยมุ้ย
มีใครมี handgun เปล่า handgun
อื ม อาการผมไม่ได้กินหมดแล้วอะ
มี
มันจะพังรถเราให้หมดพี่รู้ว่าเราเล่นเนี่ย
กูเก็บไว้มึงโคตรเยอะ
มันรู้ว่าเราเล่นแบบ
กูไปแยกฟาร์มมา
ไม่เฮ้ยบอสมา
เฮ้ยบอสมา
โอเคผมบัฟ
จะหมดเวลาแล้วนี่
เอาเลย
เฮ้ยโอ้โหจับกูดูอีกแล้วใจมันพ่อหนุ่มลายสก๊อต
เออ
ถูกใจกูเหรอ ถูกใจกูเหรอ
<laughs>
เรียบร้อย
ตายแล้วเหรอเจ
ตาย
โอ้โหตอนมันจับดูดมึงยิงมันล้มเลยเหรอวะ
กูยิงมันรัวเมื่อกี้
ทีเดียวเนี่ยนะ ชุดเดียวเนี่ยนะ
ชุดเดียว ชุดเดียวก็พอ
ว่ามันน่าจะถอยขอยาหน่อยดิ
ชุดเดียวก็พอชุดเดียวก็
เออ
You are in possession of the Kandarian dagger.
พอ เปิดกล่องให้
เหลือไม่ต้องไม่คุ้มไม่คุ้มอย่าเพิ่งแดกยา
Many have perished protecting this artifact.
ใครมี handgun บ้างอ่ะ drop ไว้หน่อยดิกระสุนเหลือ40 นัดเอง
ไม่มีแล้วอะ
กูมี30เจพอดีเลย70อ่ะ
มา ยาพอไหมต้า
พร้อมยา8
แบ่ง
โล 5
โอ้โห
โอเคงั้นบวกเลย
บวก
รถคันนี้อ่ะ
Your group has roused the lost pages of the Necronomicon,
เดี๋ยวกูแดกยาของตัวเองไปดีกว่า
กูหาอยากหา handgun ในบ้านอีก
อันนี้ไม่ต้องส่วนตัว
transmitting a psychic wave
สักหน่อยอ่ะมันยังไม่ เต็มเลยอ่ะ
พี่หา
to all corrupted souls.
หน่อยก็ได้พี่นิดหน่อย
Hold your ground.
หรือจะเน้นเร็วเลย
ต่อไป
เน้นเร็วเลย
ได้
กระดาษเริ่มแล้วน่ะทำไมกระดาษเริ่มแล้วมีคน
งั้นไปเลย
โอ้อ๋อตายไปแล้วเหรอ
ไอ้ต้าไปแล้วเลย
มาแล้ว
เร็วดิ เฮ้ยมันจะอยู่นี่อยู่เลยเฮียเดี๋ยวมันวางไว้นานแล้ววะเจ
น่าจะนานแล้วพี่เป็นแถบมัน
อะไรอ่ะ ฟัวหัวขาด
เฮ้ยกูจะโดนรอด้วย
รอกูด้วยรอกูด้วย
ผมมี handgun ให้40ผมมี handgun ให้40
โอเคเก็บไว้ก่อน
โอเค
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ไว้สุดท้ายเลยพี่มีได้พอตัวแล้วตอนเนี้ย ด่วนเลยด่วนเลย
มันยังไม่มามันน่าจะเกิดไกล
นี่ขนาดเล่นเกมเร็วใส่เขานะ เขายังแบบยังเอาเลเวลได้อยู่อ่ะยังพอได้อยู่อ่ะ แต่บอกเลยบอสถ้าจับใครดูดนมมึงยอมให้ดูดไปเลยแจ็คที่ไม่ใช่กูอ่ะกูเอาแป๊บเดียวล่วง
<laughs>
ให้มันดูดไปยอมไอ้นี่ไงเสียขี้ปากนิดนึงนะแล้วก็ไปแปรงฟันเอาไอ้เหี้ยยอมเลย
แล้วมาดูดนมเหี่ยวๆของมันอ่ะไม่ไหววะ
เหี้ยจับกดเลยมันจับกดเลย
มาละมาละ เออ
เฮ้ยสิงโดนสิงฮัลโหลเจ
What
เป่ากูที
ผมแทงผมแทงผมแทง
โมอยู่อยู่โมอยู่
หลุด
เออหลุด นะ
มา
ผมวางอยู่
สิงรถอีกแล้ว
ไงมันรู้ไงว่าเราชอบเล่นรถเยอะ
ขับรถ ว้าว
<laughs>
ขับรถไปดีกว่า
อะไรต่ออะไร
ขับรถไปให้
เออหัวขาดไป
พี่ผมจุดไฟพี่แจ็ค มาตรงเตามาตรงเตาผิง
เฮ้ยมันสิงตอนนี้ฮัลโหลโหนัวเกิน
เอา
รถเฟียก่อน
ไหนวะ
จะไม่ให้มันสิงเด็ดขาด โหนี่ขนาด
ไอ้พวกนี้ก็เบิร์นี่
เฮ้ยบอสมาบอสมาดูด
บอสมาพี่บอสมา
ให้มันดูดให้มันดูด
เอาดิ
ผมบัฟ
ให้มันดูด
อะไร
ดูด
เฮ้ยไม่ใช่กู ไม่ใช่กู
ดูดมึงอะ
ไอ้
ดูดมันหามึงอยู่ไอ้เจ
สัตว์
มันจะติด stun แล้วมันจะติด stun แล้วมันจะติด stun stun stun
เรียบร้อย
ไอ้สัตว์กูไม่ดูดนมกูไม่กินนม
เออ
สัตว์
ผมยิว
ไอ้เหี้ยใครก็ได้ที่ไม่ใช่กู
อย่า
เอาใครโฉบยาไปวะ
มันเอากูเลย
เออ
ไหนเอายาเปล่าต้าเอายาเพิ่มไหมอะ
แต่แจ็คก็เก็บไปหรือเปล่าเมื่อกี้
ตอบแล้วเนี่ยเฮ้ยของ
The
ต่อ
ม่วง
survivors now hold the lost pages of the
เลยต่อเลยต่อเลยต่อเลย
เก็บยาด้วยนะ drop ให้แล้ว
Necronomicon. Our world
โอเค
is a step closer to salvation.
นี่อะไรอะ
ไอ้ต้าดับกระสุนมาสักครึ่งนึงไหมของต้าเดี๋ยวมันจะล้นนะมันไม่คุ้มครึ่งนึง
ได้
โอเค
ดับละ
68 โอเคสวยเลยเ
skill เต็มแน่น
Retrieve the lost pages and
กือบเฮ้ย โอเค
ลุยเลย
ลุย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 
400 400 400
use them to put an end to the Dark Lord's
มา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 
ไปเลย
reign of terror.
ไป ตาต้าไดเวอร์
ไปเลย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 
ดีวะ
มันน่าจะเกิดไกลหรือเปล่าแต่เราก็ไกลว่ะน่าจะเจอกันพอดีอ่ะระยะทางพอๆกันแหละ
อืม
เฮ้ยเอ้ยกูก็รอเล็งรออ่ะมันจะดูดใครจะได้ดูดว่า
เดินหาเหยื่ออยู่อะ
ไอสัตว์แม่งแวะไอ้เหี้ย
พี่ ลงไปเอารถอีกคันนึงพี่ลงไปเอารถอีกคัน
ได้กูเองไปเลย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 
ไปได้เจ ไป
มันชอบเล่นรถไง
อ๋อเล่นแบบผับจีสไตล์เดิดล่มฮะ
เหี้ยจัด
พี่แจ๊คมีรถอีกคันข้างหน้าพี่มีรถอีกคัน
สไตล์
ไหนวะ
ข้างหน้า
แจ็ค
นั่นนั่นข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า นี่พี่โดด
นะ โดดไปโดดไป
นี่
ไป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 
ไป
สี่คัน
เฮ้ยต้าไอ้เหี้ยชนกูไอ้สัตว์
มาดิ มึงชอบสิ่งรถกูใช่ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยรถไอ้ต้าแรงกว่ากูได้ไงวะไอ้สัตว์กูรถเก่งนะมึง
มันชอบสิ่งรถใช่ไหมเจอกูเล่นรถสี่คันในสัตว์
เกินไม่บอกไอ้สัตว์
พี่บีบแต่เรากันหลายคนต้องรำคาญอะ
เดี๋ยวก็เหี้ยเลย
มาแล้วจ้า มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อคิวต่อคิวเข้าพี่ต่อคิวเข้าใจเย็นใจเย็นต่อคิวต่อ
เฮ้ย
เร็วรีบเข้าเร็วรีบเข้าเร็ว
คิว
กูจีก่อนไม่รอแล้ว จีก่อนไม่รอแล้ว
กดลงรถตะเกียบ
เล่นเฮ้ยกูโดนสิงไอ้เหี้ยจนได้
กูมาแล้ว
โอ
หมดแม็ก้
ย
เร็วๆมัน reload อยู่มัน reload อยู่ไอ้ต่อ
เออ
อย่าให้มันเถียงอย่าให้มันเปลืองกระสุนโอ้ยเอ้ย
เออโอ้ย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 ผมเถียงไม่ออกพี่ผมเถียงไม่ออก
2 แม็ก2 แม็กแล้ว
เออโอเค
เอาหน่อยเอ้ยเหี้ยเขวยเอ้ยกระสุนกู สัตว์ไอเด็กดอก
จีวะไม่จีวะเฮ้ย
เดี๋ยวผมตอบให้ พี่ผมยิว
เจอแม่งผมไม่ต้องชักเนี่ย
เฮ้ยมันสิงกูต่อเจ มัน reload หน้าไม้
เรียกหน้าไม้
เออเรียบร้อย
เออเหี้ย
เรียกหน้าไม้
ไม่ได้ reload ไว้แต่
มันยิงได้เท่านั้นนะ เฮ้ยมันเอากูนะเนี่ยเฮ้ยเอาไอ้ต้านี่มา
เอาผมอยู่นี่ดูหนึ่งหนึ่งบ้าล่ะสัตว์
เออมึงเอาเลยถ้าเฮ้ยตันว่ะ โว้ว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 
กดเร็วไปก็ไม่ได้กดช้าไปก็ปิง เหี้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
จริงผมจริงผม
Next, dirtbag.
หอกทองนะพี่ระวัง
มาเอากูดิอ่ะ ก็ยิงมาดิ
ผมไม่ได้ยิงมาเลยผมไม่ได้ยิงมาเลย
เออ
เรามันหอกก็พอผม
อะไร
โอเคโอเค
เรียบร้อย
อุ้ย เจนี่เอาเรื่องแล้วเนี่ย
เจต้าดับกระสุนทั้งหมดเลยตรงพื้นเลย
ตีไปตีไป
ดับกระสุนไปเลยเดี๋ยวพี่วิ่งผ่าน
ได้ ดับแล้วดับแล้ว
โอเคโอเค
เยี่ย
ลบลบโอเค
ดับไล่ผมบับได้นะ
แป๊บนึงโอ้โหเยอะจังวะ
ทำกลางความนัวนี้
จะเสร็จจะเสร็จจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเรียบร้อย สบายละ
อ่าต้าเอากรอบไป
อ่ะเอาโล่ไป
Necronomicon.
โลดตรงพื้นตรงนี้สองอันสองอัน
โล
Defend it to seal the breach
กินเลยสองอันอะ
อ่ะโล่ไป
between our world.
ตรงนี้มีอุ้ยสุกุลสแก มันจะเอากู
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่มันไม่ของพี่ไม่ขึ้นเลย
เออไม่ขึ้นแล้วนี่หว่า
ไอ้บอสมา
บอสมาให้มันดูดให้มันดูดนม
มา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  โอเคผมบัฟ
ผมแทงให้นี่
เออ เรียบร้อย
มัน stun มัน stun มัน stun
แล้วมันตาย
<laughs>
เออ
เฮ้ยสิงต่อว่ะ
ยิ งเฮียตายยับไปสัตว์สตรอปยุดยิงมี เฮีย
Freeze or I will destroy you. I'm hit. Don't shoot me.
เออ
ดอนชูดมี ยิงโดนเพื่อนยับอ่ะผมยิงไม่สนแล้วตอนเนี้ย เอามันอ่ะตรงนี้มียาอีกหนึ่งนะ
กระสุนมันอั้นเหรอวะ
ตรงนี้มียาอีกหนึ่งนะ
ยาเยอะอะ ผีขอแค่ได้ยิงปืนกูอ่ะกูว่า
มันเดินดิ
จะรอสแกกูแล้วมั้งน่ะจะรอแล้วมั้งน่ะ
มึงดูดิเฮีย เล่นรถกูใช่ป่ะมา เล่นรถใช่ไหมกูจัดให้
เฮ้ย เอารถดีๆเอารถปาดสมุดดิฮัลโหลมันจะได้ทำลายไม่ได้
นี่ไง
ถอยต่อถอย
เออ
มืดจะจอดไปกรอบสี่เหลี่ยมนี่ฮัลโหล จับเป็นสี่เหลี่ยมจับเป็นสี่เหลี่ยมจับเป็นสี่เหลี่ยม
เออ
เฮียนี่อึดว่ะไอ้สัตว์ตาย
ลบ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 
เออนี่แหละนี่แหละ
เฮ้ยเฮียกูติด
เฮ้ย เฮ้ยมาขับออกไอ้เหี้ย
มันสิงแล้วมันสิงแล้วมันสิงแล้ว
ไอ้เฮียมันสิงออกมันสิงออกไอ้สัตว์
เอารถกั้นไหมรถกั้นไหมไอ้ต้าปวดตูดพี่ปวดตูดปวดตูด เฮ้ยมันสมอนข้างในเลยไอ้เหี้ย
บัฟไปบัฟไป เรียบร้อย
วันเววันเวสัตว์เข้าได้รูเดียวเข้าใจเปล่า
มันเวมันเว
วันนี้ เดียว
เออเฮียเฮ้ยสิงไอ้สัตว์
I'm hit. Don't shoot me.
จะอยู่ยี่ยิงสบายเลยพี่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
จีจี perk แน่น perk เต็มหรอไม่ได้เล่น
ไอ้เนี่ยชอบเล่นรถใช่ไหมได้ก็เอารถไปเล่นเยอะเลย
เจอดัก เราดักมันทุกอย่างอะนะเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เออ
มันชอบเล่นอะไรเราดักกันหมดเลยอะ
Summonda Enzine.